สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายกันดีหรือเปล่า กลับมารู้สึกตัว รู้ลมหายใจอยู่กับปัจจุบันกันบ้างหรือเปล่าครับ อยู่กับสิ่งดีๆ อยู่กับธรรมะ อยู่กับข้อความดีๆ หรืออ่านหนังสือดีๆ แล้วสักวันหนึ่ง สิ่งเหล่านี้มันจะกลับมาหาตัวเราเอง เพื่อนๆครับ เคยไหมที่มองคนอื่นแล้วรู้สึกว่าชีวิตของเขาสวยงามเหลือเกิน หรือคนนั้นคนนี้สวยกับเรา หล่อกับเรา เคยไหมที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเพียงเพื่อจะเป็นเหมือนคนอื่น วันนี้เราจะมาพูดถึงนิทานอีสปเรื่องหนึ่ง ซึ่งมีบทเรียนสำคัญ เกี่ยวกับการยอมรับตัวเองและความสุขที่แท้จริง นั่นคือนิทานเรื่องอีกากับหงส์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีอีกาตัวหนึ่งใช้ชีวิตในป่าอย่างสงบสุข จนกระทั่งวันหนึ่ง มันเห็นหงส์ที่มีขนขาวดุจดังหิมะบริสุทธิ์ว่ายน้ำอยู่ในทะเลสาบ ความงดงามของหงส์ ทำให้อีกาเริ่มรู้สึกอิจฉาและไม่พอใจในขนสีดำของตนเอง อีกามีความคิดว่าหากฉันได้ใช้ชีวิตเหมือนหงส์ขนของฉันก็คงจะขาวสวยเหมือนมัน ด้วยความเชื่อนั้น มันจึงละทิ้งบ้านในป่าและบินไปอาศัยอยู่ในหนองน้ำเหมือนหงส์ วันแล้ววันเล่า อีกาใช้เวลาว่ายน้ำและกินตะไคร่น้ำเช่นเดียวกับหงส์ แต่น่าเศร้าขนของมันก็ยังคงเป็นสีดำดังเดิม แถมร่างกายของมันกลับผ่ายผอมลง เพราะอาหารไม่เหมาะสมกับมัน ในที่สุดอีกาก็ล้มป่วยลงและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ด้วยความหลงผิดที่พยายามจะเป็นในสิ่งที่มันไม่ได้เป็น นิทานเรื่องนี้สอนเราว่าการพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเลียนแบบผู้อื่น โดยไม่เข้าใจธรรมชาติของตนเองนั้น มีแต่จะนำไปสู่ความทุกข์และความล้มเหลว ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การเปรียบเทียบหรือการเป็นเหมือนคนอื่นนะครับเพื่อนๆ แต่อยู่ที่การยอมรับตัวตนของตัวเราเอง การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ก็เหมือนกับการวางเมล็ดพันธุ์ในดินที่ไม่ใช่ของมัน มันจะไม่เติบโตในแบบที่มันควรเป็น เมื่อเราใช้เวลาจับจ้องชีวิตของคนอื่น เราจะมองไม่เห็นคุณค่าของชีวิตตัวเราเองเลย อย่าให้แสงสว่างของผู้อื่นมืดบอดแสงสว่างภายในตัวเราเลย ดอกไม้แต่ละชนิดมีความงามในแบบของมันเอง และไม่มีใครถามว่าทำไมดอกทานตะวันถึงไม่เหมือนดอกกุหลาบ ใช่ไหมครับเพื่อนๆ อย่าปล่อยให้การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ขโมยความสุขจากสิ่งที่เรามีอยู่ ทุกคนเดินบนเส้นทางของตัวเอง เราอาจเห็นความสำเร็จของคนอื่น แต่ไม่ได้เห็นอุปสรรคที่เขาเผชิญมา แทนที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ให้เปรียบเทียบตัวเองในวันนี้กับตัวเองเมื่อวาน มันจะดีกว่าไหมเพื่อนๆ แล้วเราจะเห็นความก้าวหน้าที่แท้จริง ในชีวิตประจำวันของเราลองถามตัวเองว่าสิ่งที่ฉันทำอยู่ เป็นเพราะฉันต้องการจริงๆ หรือเพราะฉันอยากให้คนอื่นยอมรับ การพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งที่ดี แต่ควรเริ่มจากความเข้าใจและยอมรับในตัวเองก่อน ฝึกมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามี และใช้มันเป็นจุดแข็งเพื่อเติบโตในแบบของเราเอง เพื่อนๆครับ นอกจากนี้นิทานเรื่องนี้ยังเตือนเราว่าให้ระลึกถึงความสำคัญของการรู้จักขอบเขตของตัวเอง ไม่ใช่ทุกสิ่งที่เหมาะสมกับคนอื่นจะเหมาะสมกับเราเช่นกัน การฝืนธรรมชาติหรือพยายามทำในสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับตนเอง อาจนำไปสู่ความเสียหายทั้งร่างกายและจิตใจ การยอมรับตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราหยุดพัฒนา แต่คือการเติบโตจากจุดที่เราเป็นโดยไม่หลงลืมความเป็นตัวตนของเราเอง ก่อนจะจากกันในวันนี้อยากฝากทุกคนไว้ว่าการเดินทางของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ เราทุกคนมีค่าในตัวเองอย่างที่เราเป็น อย่าปล่อยให้การเปรียบเทียบบดบังศักยภาพและความงามในตัวเรา ฝึกฝืนใจให้มั่นคง และมองเห็นความดีในตัวเอง เพราะชีวิตที่ดีที่สุดคือชีวิตเราที่เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ ถ้าข้าพเจ้าทำอะไรผิดไป หรือพูดอะไรผิดไปไปพาดพิงถึงผู้ใด ข้าพเจ้ากราบอโหสิกรรมมาณที่นี้ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม อโหสิ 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 คำคมทิ้งท้าย ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมีชีวิตเหมือนใคร แต่ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตในแบบที่เรารัก และเป็นตัวเราอย่างแท้จริง ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญ เรียนรู้ที่จะอยู่ เรียนรู้ที่จะตาย สวัสดี